ท่าทีในการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องคืออะไร และเรากำลังนมัสการผู้ใด และใครเล่าที่จะนมัสการพระเจ้า และผู้ใดเล่าที่สมควรจะได้รับการนมัสการ สวัสดีครับ วันนี้ในเช้าวันนี้เราจะมาดูพระธรรมพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 47 นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าพระมหากษัตริย์นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะไปดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
ชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงตบมือ จงโห่ร้องถวายแด่พระเจ้าด้วยเสียงยินดี เพราะพระยาเวห์ผู้สูงสุดเป็นที่น่าคล้ามกลัว ทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น พระองค์ทรงปราบปรามชนชาติทั้งหลายให้อยู่ภายใต้เรา และชาวประเทศทั้งหลายให้อยู่ใต้เท้าของเรา พระองค์ทรงเลือกมรดกของเราให้เรา เป็นสิ่งภูมิใจของยาโคบที่พระองค์ทรงรัก เสลา พระเจ้าเสด็จขึ้นด้วยเสียงโห่ร้อง พระยาเวห์เสด็จขึ้นด้วยเสียงแตร จงร้องเพลงสดุดีพระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีเถิด จงร้องเพลงสดุดีกษัตริย์ของเรา จงร้องเพลงสดุดีเถิด เพราะพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดีด้วยความเข้าใจ พระเจ้าทรงครอบครองบรรดาประชาชาติ พระเจ้าประทับบนพระที่นั่งบริสุทธิ์ของพระองค์ บรรดาเจ้านายของชนชาติทั้งหลายประชุมกัน ในฐานะประชากรของพระเจ้าของอับราฮัม เพราะบรรดาโล่ของแผ่นดินโลกเป็นของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องอย่างสูง
ครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้สาระสำคัญในบทที่ 47 นะครับ คือการนมัสการพระเจ้า โดยบอกให้รู้ว่าใครคือผู้ที่นมัสการพระเจ้า และผู้ที่จะได้รับการนมัสการคือผู้ใด และนมัสการอย่างไรถึงจะเรียกว่าการนมัสการนะครับ วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ โดยในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 เนี่ยพูดถึงว่าใครคือผู้ที่นมัสการนะครับผู้ที่นมัสการพระเจ้านั่นคือ 1 ก็คือประชากรของพระเจ้านะครับ ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก หรือผู้ที่นมัสการพระเจ้านั่นคือทุกคนที่มีจิตใจที่อยากจะสรรเสริญพระเจ้า นี่คือบุคคลที่สรรเสริญพระเจ้า หรือว่าผู้ที่นมัสการพระเจ้านะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยในข้อที่ต่อมาก็คือใครนมัสการใคร คือเรากำลังนมัสการผู้ใดนะครับ ในพระธรรมสดุดีนะครับว่าใครเล่าที่สมควรจะได้รับการนมัสการนะครับ คนที่จะได้รับการสมควรที่จะได้รับการนมัสการก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะว่าอะไรครับ ทำไมพระเจ้าถึงสมควร เพราะอะไรครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้อยู่สูงสุดนะครับ เป็นมหาราชาเหนือแผ่นดินทั้งสิ้นนะครับ ทรงครอบครองนานาประชาราษฎร์และทรงประทับบนพระที่นั่งสูงสุด และเป็นที่สมควรยกย่องนะครับ เพราะพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์นะครับ และก็ผู้สูงสุด และเป็นพระมหากษัตริย์ที่สูงสุด เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสมควรที่ จะได้รับการสรรเสริญพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักครับ แล้วเราควรนมัสการอย่างไรนะครับ แบบไหนนะครับ ในเนี้ยเขาเขียนว่ามีสองท่าทีในการนมัสการที่ถูกต้องนะครับ หนึ่งก็คือนมัสการด้วยความยินดีนะครับ ไม่ใช่บังคับนะครับ การนมัสการด้วยความยินดี การนมัสการพระเจ้าด้วยความยินดีนะครับ การโห่ร้องด้วยความเสียงไชโยนะครับ คือการนมัสการพระเจ้าด้วยความยินดีแด่พระเจ้านะครับ อย่างที่สองก็คือการนมัสการพระเจ้าด้วยความยำเกรงนะครับ ทุกครั้งที่นมัสการพระเจ้าต้องมีความยำเกรง พี่น้องครับ เราไปนมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์ เรายำเกรงพระเจ้าใช่ไหม เราไปนมัสการพระเจ้าทุกอาทิตย์ เราไปด้วยความยินดีใช่ไหม ไม่ใช่ไปเพื่อให้อาจารย์เห็นหน้า ไม่ใช่ไปเพื่อไปพูดคุยกัน ไม่ใช่ไปเพื่อไปสมัครอะไรสรรๆสักอย่างหนึ่ง แต่เราไปเพื่อจุดเป้าหมายของเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ จุดเป้าหมายของเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ไปนมัสการพระเจ้าด้วยความยินดีและยำเกรงต่อพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมเราต้องนมัสการพระเจ้า เพราะอะไรนะครับ ในผู้เขียนสดุดีบอกอย่างน้อย 3 อย่างที่เราควรจะนมัสการพระเจ้านะครับ ทำไมเราต้องควรนมัสการพระเจ้าครับ หนึ่งก็คือเพราะพระเจ้าทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งในแผ่นดินโลกนะครับ เพราะพระเจ้าทรงครอบครองเหนือทุกสิ่ง ไม่ว่าทั้งแผ่นดินโลก ไม่ว่าทั้งสวรรค์ ทุกอย่างพระเจ้าทรงครอบครองหมด เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงสมควรที่จะได้รับการนมัสการนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ อย่างที่สองเลย คือพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่จัดเตรียมมรดก มรดกที่ให้กับเรานั่นคืออะไรครับ ชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ไม่มีวันสิ้นสุด นั่นคือมรดกที่พระเจ้าทรงให้กับเรา มรดกที่ให้กับเรานั่นคือพระเจ้าทรงให้กับเรา นั่นคือชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรสรรเสริญพระเจ้านะครับ ไม่ควรที่จะอะไร เราควรจะนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า อย่างที่สามครับ ทำไมเราควรสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าเราเป็นประชากรของพระองค์ พูดง่ายๆเลย เราเป็นคนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้า เราสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้า เราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราควรที่จะนมัสการและสรรเสริญพระเจ้า เราไม่ควรที่จะขาดการนมัสการ เราไม่ควรที่จะขาดการเข้าเฝ้าพระเจ้า เราไม่ควรที่จะขาดในการเฝ้าเดี่ยวอ่านพระคัมภีร์ และเราไม่ควรที่จะขาดในการนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์ เพราะการนมัสการพระเจ้าเนี่ยเป็นการสำแดงว่าเรารักพระองค์ เรารักพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าทุกครั้งที่เราไปนมัสการพระเจ้า นมัสการด้วยความยินดีและสรรเสริญพระองค์ โห่ร้องนะครับ นมัสการพระเจ้าอย่างไรครับ นะครับ นมัสการพระเจ้าแบบไหนในบทที่ 46 นะครับ หนึ่งก็คือปรบมือร้องเพลง นี่คือแสดงความยินดีนะ การปรบมือ การชูมือขึ้น การโบกมือซ้ายขวา เป็นการสรรเสริญพระเจ้า ยกมือสรรเสริญพระเจ้านะครับ ในพระวจนะของพระเจ้านะครับ เราเห็นในเมื่อพระเยซูทรงเสด็จเข้าไปกรุงเยรูซาเล็มนะครับ ประชาชนกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยก็เอาใบปาล์มบ้างแหละ เอาเสื้อผ้าบ้างแหละนะครับ ก็มาห่อ มาปลู และก็สรรเสริญพระเจ้านะครับ โห่ร้องโฮซันนา โฮซันนา เป็นที่สรรเสริญโห่ร้องนะครับ สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ นี่คือการสรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าอยากได้รับนะครับ คือการที่เรานมัสการพระเจ้า และสมควรที่เราจะสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สูงสุดนะครับ พี่น้องที่รักครับ ทำไมเราต้องสรรเสริญพระเจ้า และทำไมพระเจ้าทรงสมควรที่จะได้รับการยกย่องและสรรเสริญพระองค์ คำตอบมีง่ายๆ เลยนะครับ หนึ่ง เพราะพระองค์สูงสุด เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สูงสุด และสมควรแก่การนมัสการนะครับ อย่างที่สอง เพราะพระองค์ทรงประทานมรดกอันล้ำค่าให้กับเรา นั่นคือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงให้กับเรา มรดกที่มีล้ำค่าที่สุด มรดกที่สำคัญที่สุด นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงให้กับเรา คือชีวิตนิรันดร์ที่ไม่มีวันตายบนสวรรค์ ต่อมานะครับ เพราะพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือทั้งปวง ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ทรงเป็นกษัตริย์เหนือทั้งปวง นั่นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่อยู่เหนือทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์ทรงสมควรจึงจะได้รับการนมัสการนะครับ ต่อมาพระองค์ทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งและประชากรของพระองค์นะครับ วันนี้พระวจนะของพระเจ้าบอกให้เราว่า ทำไมพระเจ้าถึงสมควรที่จะได้รับคำสรรเสริญ และทำไมเราถึงต้องสรรเสริญ และท่าทีในการสรรเสริญพระเจ้าด้วยความยินดีและยำเกรงพระองค์ นี่คือท่าทีของเรา พี่น้องที่รักครับ เวลาที่เราไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร คริสตจักรของเรา เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยความยินดีจริงไหม เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยความยำเกรงจริงใช่ไหมนะครับ อย่าให้เราไปคริสตจักรของเราโดยการที่เราไม่ได้คิดถึงพระองค์นะครับ ไม่งั้นเป็นการนมัสการที่เสียเปล่า เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงเมตตาการนมัสการทุกครั้งที่เราไปเข้าเฝ้าพระเจ้า นั่นคือด้วยความยำเกรงและสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักและอวยพระพร ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตา พระบิดาเจ้าข้า ในเช้าวันใหม่นี้ เราทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับการสรรเสริญพระองค์ ทำไมเราต้องสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครอบครองเหนือทุกสิ่ง พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการนมัสการ พระองค์เจ้าข้า ทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้า ขอเรามีความยำเกรงและมีความยินดีในพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วย สรรเสริญพระองค์ทุกๆ สิ่ง โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ทุกอย่างฝากในพระของพระองค์ เราทั้งหลายอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆ คนครับ